อาจารย์
มีคำถามในไลฟ์ค่ะเป็นโรคหนูเป็นโรคหัวใจค่ะอาจารย์หนูสามารถทานโปรตีนได้ด้วยใช่ไหมคะ
โอ้สบายมากครับ
อืม
อืม
เป็นไทรอยด์เป็นพิษค่ะอาจารย์กินยาหมอมา4 ปีไม่หายตอนนี้ทานโปรตีนควบคู่กับยาของคุณหมอค่ะออกกำลังกายด้วยไม่ทราบว่าหนูมีโอกาสจะหายไหมคะจากในไลฟ์ค่ะอาจารย์
ถ้าใครฟังมาเกือบทุกสัปดาห์ จะเห็นว่าผมวนอยู่ไม่กี่เรื่อง คุณอาจจะรู้สึกว่ามันจริงหรือไม่จริงอันนี้แล้วแต่ความเห็นของคุณนะ แต่ว่า ไทรอยด์เป็นพิษเนี่ย ให้สังเกตว่าถ้าคุณหยุดคาเฟอีน จะควบคุมง่ายขึ้น
อืม
และถ้าคุณบอกว่าทานยามา4ปียังเอาไม่ลง นั่นแปลว่าสาเหตุสำคัญ2อย่างของ ไทรอยด์เป็นพิษก็คือน้ำตาลกับคาเฟอีนยังอยู่
อืม
ให้สังเกตนะครับ ถ้าคุณลดคาเฟอีนลง ลดน้ำตาลลง และเติมโปรตีน มันมีโอกาสที่จะควบคุมง่ายขึ้น แค่เดือนแรกเลยลองดู
ค่ะ อืม ค่ะ